จ่าพนมโดนทำลายอาวุธครับแต่เขาจะยอมแพ้หรือไม่เขาก็โดดเตะหน้าหงายและตามด้วยหลังเท้า และผลปรากฏออกมาแล้วครับไมค์ไทสันจากฝ่ายเขียวแพ้นะครับในยกนี้เขาต้องออกจากการแข่งขันแล้วก็จะเปลี่ยนนักสู้คนที่สองมาสู้แทนครับของทีมเขียวเทลลี่ฉันขอโทษโดยนะที่ชนะมันไม่ได้เป็นเลยโจเดี๋ยวงานนี้ฉันจัดการเองโดยร่างของซุปเปอร์แมนนั่นฝ่ายสีเขียวส่งแม่ทัพอีกคนมาล้างตาคุณเทียรี่มาในร่างอวตารซุปเปอร์แมนสนามต่อสู้ถูกเปลี่ยนให้เป็นฉากชายทะเลกลางหุบเขาป่าครับเข้ามาได้เลยจาพนมฉันจะต่อให้นายมือเดียวหน่อยเนี่ยพูดแบบนี้มันจะหยามกันมากไปแล้วซุปเปอร์แมนหน่อยเนี่ยจะต่อให้ฉันแขนเดียวลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้ อะไรกันเนี่ยทำไมต่อยไม่ถูกมันเลย
จาพนมกับซุปเปอร์แมนพลังแตกต่างกันเกินไปแย่แล้วโดโด
คนธรรมดาอย่างโทนี่จาหรือจะมาสู้กับซูเปอร์ฮีโร่อย่างฉันฉันจะสอนให้รู้ว่าพลังที่แท้จริงมันเป็นอย่างไร ในที่สุดโดโดแห่งทีมสีแดงก็พ่ายแพ้ต่อซูเปอร์แมนทีมสีเขียวในร่างซูเปอร์แมนเป็นฝ่ายชนะครับขอโทษด้วยนะมดพลังซูเปอร์แมนมันมากเหลือเกินพลังมันต่างกันเกินไป
ไม่ต้องห่วงโดโดเดี๋ยวฉันจัดการเอง
มดจากทีมสีแดงมาด้วยร่างอวตารแม่นาคพระโขนงซูเปอร์ฮีโร่ของไทยงานนี้สนุกแล้วครับฉากเปลี่ยนจากกลางป่าชายทะเลมาเป็นฉากเมืองร้างนะครับแม่นาคเหรอนั่นผู้หญิงนี่ฉันไม่อยากทำร้ายผู้หญิงเลยไม่อยากรังแกผู้หญิง
ถ้ากลัวแพ้ผู้หญิงถอนตัวไปได้เลยนะซูเปอร์แมน
งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะแม่นาคเอื้ออะไรกันเนี่ยมันเร็วจริงๆ
ไม่เท่าไหร่เลยนะซูเปอร์แมน
อยากลองดีใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้แม่นาคตาเลเซอร์สำแดงเดช นี่นะโอ้ยอะไรกันเนี่ยมีพลังแขนยืดหดได้เหรอมันจะมากไปแล้วนะคราวนี้เธอหนีฉันไม่พ้นแน่อย่า
เย้นี่แน่ซูเปอร์แมนเข้ามาไม่ดูตาม้าตาเรือต้องเจอแบบนี้
เย้แสบมากนักนะนางนาคพระโขนง
เอาจริงสักทีสิซูเปอร์แมน
มันจะหยามกันมากเกินไปแล้วตายซะเถอะแก อย่า มีพลังยืดหยุ่นแขนขางั้นเหรอหน่อยแน่อย่า อย่า แน่จริงอยู่นี้สิ เอาละฉันจับแกได้แล้วนาคพระโขนงตาย ดูเหมือนแม่นาคพระโขนงจะเสียท่าซูเปอร์แมนแล้วครับโดนจับทุ่มลงดินครับ
พลังซูเปอร์แมนมันร้ายกาจจริงๆ
มดให้ใช้แต่สมองสู้อย่าใช้แต่กำลังแม่นาคมีศักยภาพมากกว่านี้
ซูเปอร์แมนอย่าประมาทตีงูต้องตีให้หลังหัก
โปรดติดตามชมได้ใหม่ในตอนต่อไป และขอคนละ1 Subscribe 1 ไลค์ 1 แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ